ตอนนี้นะผมอยู่ใน top form top form หมายความว่า รู้สึกเลยว่าฉันนี่โคตรสุขภาพดี ฉันนี่แบบว่ากล้ามเนื้ออะไรมาเต็มนะครับ แล้วก็ ไขมันหายหมดนะครับ เพราะฉะนั้น อยากรู้เคล็ดลับไหมแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเคล็ดลับมันเหมือนกับการที่เราจะสร้างตัวเป็นเศรษฐี สร้างตัวเป็นมหาเศรษฐี สร้างตัวเป็นทุกอย่าง คนส่วนใหญ่พลาด พลาดเขาเพราะเขาโฟกัสผิดที่ วันนี้เนี่ยอยากจะมาดูเลยว่าคุณต้องโฟกัสที่ไหนใน 3 อย่างนี้ นี่มาจากหนังสือชื่อว่าทาร หนังสือโอ้โหหนังสือเล่มนี้คุณผมเอาไปย่อมาให้พวกคุณดูนะ หนังสือชื่อว่า อะไร Atomic Habits Atomic Habits ว่าอะไรการเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง แต่ผมบอกได้เลยนะ เจ้าคนนี้นะ คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ชื่อเจมส์เคลียร์ใช่ไหม ชื่อเจมส์เคลียร์ เจมส์เคลียร์เนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้ดังเลยหนังสือเล่มนี้ดีมากเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างนิสัยใหม่นะครับ แล้วก็ มันตรงกันข้ามกับที่คนเชื่อคือการสร้างนิสัยโอ้โหไม่ต้องแบบกัดฟันโอ้ยมึงสันดานยังไงก็เป็นสันดานอย่างนั้นแล้วมันไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ มันมีเทคนิคที่ง่าย ๆ เทคนิคที่ง่าย ๆ ในการสร้างนิสัยใหม่ เทคนิคสร้างนิสัยใหม่มันง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะ แล้วมันตรงกับที่ผมสอนเลยคือ จริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่มันขี้เกียจเนี่ย เปลี่ยนนิสัยง่ายกว่า ไอคนที่มันขยันมากๆเนี่ย มันจะคิดแบบอีกแบบหนึ่งแต่คนที่ขี้เกียจเนี่ยมันจะหาวิธีง่าย ๆ ในการเปลี่ยนนิสัยของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ จากหนังสือชื่อว่า Atomic Habits แล้วก็ วันนี้จะเอาย่อๆมา นี่คือการย่อ มันจะเป็นอย่างนี้นะ
โอ
ทำเป็นอินโฟกราฟิกเดี๋ยวมันเขาทำเป็นอินโฟกราฟิกเวลาย่อ
้
รอหนึ่งรอสองรอหนึ่งทำยังไงบ้างนี่เห็นไหมมันก็ย่อรอหนึ่งทำไงบ้าง รอสองทำไงบ้าง รอสามมันไงบ้าง มีแค่สี่รอสี่ รอสี่ทำไงบ้าง อะไรเงี้ย แต่หัวใจอยู่นี่เลย หัวใจนี่ทำไมคุณเปลี่ยนไม่ได้ทำไมคนบางคนจนตลอดชีวิตทำไมบางคน ไม่เป็นเศรษฐีเลย บางคนเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยยังไงก็ไม่ได้ ผมเคยโค้ชคนเนี่ยถึงเข้าใจคนหลายประเภท รู้ว่าถ้าเกิดผมไม่เปลี่ยนกับเขานะ ที่ตรงนี้ก่อนนะนี่มันมีสามสิ่งที่ต้องเปลี่ยน คนส่วนใหญ่โฟกัสไปผิดที่ไปโฟกัสที่ข้างนอก ที่ผลลัพธ์ใช่ไหม อยากจะรู้ไหมว่าจะเปลี่ยนตัวเองได้เร็วที่สุด เปลี่ยนนิสัยตัวเองได้เร็วที่สุด เปลี่ยนจากคุณเป็นมหาเศรษฐีให้เร็วที่สุด เปลี่ยนให้ตัวเองเป็นมนุษย์สุขภาพดีเป็นอาจารย์โซยังจังแบบนี้ หน้าเด็กแค่ไหนก็ได้ สุขภาพดีแค่ไหนก็ได้ เจ้าแบบนั้นไหม รวยแค่ไหนก็ได้ คนส่วนใหญ่ไม่เคยเปลี่ยนตรงนี้ไม่เคยเปลี่ยนตรงนี้อยากอธิบายไหมนี่มันต้องมันจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่นะ เนี่ยเราเล่าอารมณ์กันเล่าอารมณ์ ว่ามันเจ๋งแค่ไหนคนส่วนใหญ่พยายามจะเปลี่ยนผลลัพธ์ฉันอยากจะได้เงินล้านบาทต่อเดือนนี่เขาจะพยายามจะเปลี่ยนผลลัพธ์นี่คือเป้าหมายเขา แต่จริงๆแล้วคุณต้องเปลี่ยนตรงข้างในก่อนหัวใจก่อน คนส่วนใหญ่ไม่เปลี่ยนตรงถ้าเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะสักพักเดี๋ยวก็กลับไปใหม่ฉันอยากจะลดน้ำหนัก10 กิโล เปลี่ยนตรงนี้สักพักเดี๋ยวก็อ้วนใหม่ เพราะเขาไม่เคยเปลี่ยนตรงไกลตรงใจตรงกลางตรงนี้คือ identity ตัวผมเองยังรู้สึกว่าคนนี้อธิบายได้ชัดเจนมาก เจ้าเจมส์เคลียร์เนี่ย เจมส์เคลียร์นี่เขาบอกว่า วิธีการ fulfilling your potential fulfilling your full potential ก็คือ เติมเต็มศักยภาพของคุณ คุณว่าเปล่าว่า มันน่าเสียดายไหม ผมบอกว่าน่าเสียดายไหม ถ้าทั้งชีวิตยกตัวอย่างผมนะ ถ้าคุณหรือผมเนี่ย ทั้งชีวิตเนี่ยอยู่ไปไม่เคยได้เห็นตัวเองแบบดีที่สุดเลย ถ้าผม stop ไว้ที่คุณเห็นภาพผม10 ปีที่แล้วปะ ที่ตัวใหญ่ๆพุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยหน้าบานๆอย่างเงี้ย แล้วเป็นแบบนั้นตลอดชีวิตไม่เคยเห็นตัวเองดีขึ้นเลย คุณ get ปะ แล้วอาจจะเลวลงด้วยซ้ำคุณคนส่วนใหญ่คือ40ปุ๊บแม่งเลวลงแล้วคือแบบว่าทุกอย่างปล่อยตัวหมดใช่ไหมเราบอกว่าไม่มีความหมายกับชีวิตแล้วคือ ไม่มีพลังกับชีวิตแล้ว หัวเริ่มผมเริ่มไปหัวล้านเริ่มหน้าเริ่มอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะ40แล้วก็เริ่มขาลงแล้วใช่ไหมล่ะ
เตรียมตัวกินยาเตรียมตัวหาหมออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ผมบอกว่า มันจะน่าเสียดายไหมว่าคุณไม่เคยเห็นผมในแบบนี้เลยคุณเห็นผมภาพสุดท้ายและต่อไปก็คือเป็นภาพนายคนนั้นน่ะที่10 ปีที่แล้วอ่ะ น่าเสียดายไหมจริงๆผมยังไม่ถึงพีคนะเนี่ยผมว่าผมหล่อได้กว่านี้อีกผมประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ศักยภาพผมแม่งมีไปได้อีกเยอะ ตัวคุณเองก็เช่นกัน มันน่าเสียดายไหมถ้าคุณไม่เคยอยู่ใน ไม่เคยเติมเต็ม fulfill your potential
อืม
เต็มศักยภาพมันน่าสนุกมากคุณอยากจะรู้ไหมว่าศักยภาพกูขนาดไหนวะกูอาจจะดังขนาดนั้นก็ได้กูอาจจะแบบรวยเป็นแบบ แล้วก็มีความสุขมีสุขภาพดีหน้าตาสวยกว่านี้ จริงๆอ่ะในตัวคุณอาจจะเป็นคนสวยคนหล่อระดับ พระเอกนางเอกจริงๆทุกคนก็เป็นได้นะ มันจะเสียดายไหมถ้าเกิด ชาตินี้ไม่เคยเห็นเลย ชาตินี้เกิดมาไม่เคยเห็นตัวเราที่ดีที่สุดเลย น่าเสียดายไหมเราอยากรู้ไหมปัญหาของคนมันคืออะไร ปัญหาของคนมันส่วนใหญ่คือมัน ทำไมปัญหาของคนเนี่ยทำไมเขาทำถึงเป็นไม่ได้เพราะเขาไปโฟกัสผิดที่ เขาไปโฟกัสที่ข้างนอก เอาคำเอาคือสุดท้าย เขาไปโฟกัสที่สุดท้ายแต่จริงๆเขาควรจะโฟกัสที่ I คือตัวฉัน ภายใน เขาควรจะโฟกัสที่ภายในก่อน เปลี่ยนข้างในก่อน วู้แพงแพง นี่ change นายคนนี้ เจมส์เคลียร์ เขียนหนังสือเล่มนี้ดีมากเขาพูดถึง เขาใช้วิทยาศาสตร์เขาศึกษาเรื่องนิสัยของมนุษย์มานานมาก เป็น10 ปี เขาสรุปให้เลยว่า ถ้าคุณจะเปลี่ยน มนุษย์ต้องเปลี่ยนจาก inside ออกไปข้างนอก จากข้างใน ออกไปข้างนอก เปลี่ยนข้างนอกก่อนไม่เคย work แป๊บเดียว ผมสอนคร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวลงลึก มีแค่3อันที่คุณต้องจำ ผมสอน สามขั้นตอนอันแรกคือข้างนอกใช่ไหมล่ะคนส่วนใหญ่จะเปลี่ยนแค่ภายนอกก่อน เช่น ฉันอยากมีเงิน100 ล้าน10 ล้านต่อปี1 ล้านต่อเดือน นี่คือ เปลี่ยนภายนอก บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ หรือลดน้ำหนักเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมที่คุณลดน้ำหนักได้แล้วเดี๋ยวก็ไปโยโย่ เดี๋ยวก็ไปมาไปมาไปมานี่คือพยายามเปลี่ยนผลลัพธ์
ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นใช่ ทุกอย่างเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเปลี่ยนในนิสัยเปลี่ยนตัวเองเขาไม่ได้เปลี่ยนจากภายใน เวลาเปลี่ยนอะไรทุกอย่างที่คุณอยากไม่ว่าจะเป็นความรวยด้วยนะหรือความดีงามของคุณบุคคุณสมบัติในชีวิตของคุณเอง คุณสมบัติการเป็นคนเมตตา การเป็นคนใจเย็นโกรธช้า การเป็นคนไม่ตัดสินผู้อื่นพวกคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเปลี่ยนแค่ผิวเผินภายนอกไม่ได้มันต้องเปลี่ยนจากภายใน ยกตัวอย่างอะไร แบบนี้ก็ดีขึ้น กระบวนการเปลี่ยนกระบวนการเช่นอะไร อยากได้ผลลัพธ์ลดน้ำหนัก10 กิโลต่อเดือน นั่งก็ได้นะทางนั่งก็ได้อะ
นั่นแหละ
เขาน่าจะเมื่อยมือกันแล้วทีมงาน โอเค แต่ว่ายืนสอนมันมันกว่าเว้ยยืนสอนมันแบบ
จะยืนไหมล่ะ
โอเคต้องเอาแป๊บเดียวก่อนก็ได้แป๊บเดียวอ่ะ นี่ อันนี้ฉาบฉวยที่สุด คุณอยากได้ผลลัพธ์อะไรแต่ต้องรู้มันอยากรู้ว่าผลลัพธ์ได้อะไร ใช่ไหม ก็คือเป้าหมายของเรานั่นเอง outcome out ก็คือออกไปใช่ไหม outcome ผลลัพธ์ กับ กระบวนการที่ทำให้เกิดผลลัพธ์นั้นกระบวนนี่ process แปลว่ากระบวนการเห็นไหมเห็นไอคอนของมันไหม ไอคอนเป็นเหมือนกับเป็น setting เนี่ยเป็นกระบวนการเข้ามา กระบวนการเป็นระบบพูดง่ายๆเช่น ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักอ่ะโอเคหรืออยากจะไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักเดียวอยากจะมีสุขภาพดี คุณอาจจะคิดว่า โอเค กระบวนการมีอะไรบ้าง กระบวนการคือ ทานแป้งน้อยลง งดน้ำตาล ทานอาหารน้อยลง ทานโปรตีนมากขึ้น แล้วก็ diet หลายอย่าง คือมันทุก มี diet โปรแกรมหลายอย่างอ่ะมันทุกคนมันมีต่างกันหมดอ่ะผมก็ทำตามแบบของผมใช่ไหม ที่แต่ผมมียกน้ำหนักด้วยไงก็ต้องกินโปรตีนเยอะหน่อย นี่คือกระบวนการแล้วออกกำลังกายเยอะขึ้นอันนี้คืออาจจะเป็นกระบวนการของคุณหรือว่าถ้าคุณผลลัพธ์อยากที่อยากได้คืออยากรวยขึ้น ถ้าผลลัพธ์ที่อยากได้คืออยากรวยขึ้นคุณก็อาจจะกระบวนการของคุณอาจจะเป็นการ มีเป้าหมายของคุณเองอาจจะขายได้มากขึ้น ไลฟ์บ่อยขึ้นถ้าสมัยนี้ไลฟ์บ่อยขึ้น นั่นคืออาจจะเป็นกระบวนการของคุณ แต่ identity หรือว่าคนอยากจะลดบุหรี่อ่ะคนอาจจะลดบุหรี่กระบวนการก็อาจจะเป็นแบบค่อยๆลด ลดเหลือวันละจากวันละซองเหลือวันละครึ่งซองอะไรนี่ก็เป็นกระบวนการของเขา เป้าหมายเหมือนเดิมนะ แต่ว่า identity คุณลองนึกดูภาพดูนะ ยังไงได้ผลกว่า อย่างไรได้ผลกว่า ถ้าใครยื่นสมมติคนติดเหล้าติดบุหรี่นะถ้าใครยื่นบุหรี่ให้เขา แล้วเขาบอกว่า ไม่ล่ะ ฉันกำลัง ลดบุหรี่ กับอีกคนหนึ่ง บอกว่าไม่หรอก ผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่ ฉันกำลังลดบุหรี่นี่มันเป็นเขากำลังเป็นใครอยู่ เขากำลังเป็น คนสูบบุหรี่ ที่พยายามจะเลิก identity ของเขา identity ของเขายังคือคนสูบบุหรี่อยู่ I ก็คือ identity I identity ก็คือ I นั่นเองแต่ว่า identity ก็คือตัวตนคิดแค่นี้ identity คือตัวตนนี่ลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือ ก็คือตัวตนของฉันเอง I am อะไร identity คือ I am อะไร I am คือ อะไรที่คุณพูดกับคุณว่าคุณเป็นคนไหนนะ พฤติกรรมคุณจะกลายเป็นคนนั้นเลย อย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นไอการเปลี่ยนอะไรทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนจากภายในก่อน แล้วที่เหลือ มันดูแลตัวมันเอง เข้าใจปะ วันนี้สอนถึงหัวใจเลยนะ เริ่มเปลี่ยนที่ I am ก่อนเลย แล้วที่เหลือดูแลตัวมันเอง คุณจะ ปฏิบัติเหมือนคนคนนั้นไปเลย เข้าใจหรือเปล่าเวลาคุณเปลี่ยนอะไรที่ I am ก่อนเฮ้ยเอานั่นมาหน่อยดิไอ พี่มีหนังสือที่ list I am ทั้งหมดเลย ไอฉันลิขิตชีวิตเองอะ พี่ list I am ทุกอย่างคือผมรู้เคล็ดลับตั้งอันนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะ ว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนอะไรอย่าไปเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน เปลี่ยนไอความ สิ่งที่คุณนิยามตัวเองก่อน แล้วที่เหลือพฤติกรรมแม่งตามมาเองอะ แล้วเปลี่ยนก่อนที่มันจะกลายเป็นแบบนั้นโดยยกตัวอย่างเปลี่ยนก่อนด้วยนะ คือคุณไม่ต้องไปสนใจอะว่าตอนนี้กูเลิกบุหรี่ได้ยังสมมติคุณจะเลิกบุหรี่ คุณไม่ต้องไปสนใจว่าคุณจะเลิกบุหรี่หรือเอาเป็นเรื่องน้ำตาลดีกว่าเพราะคนเลิกน้ำเอาบุหรี่ก็ได้บุหรี่ก็ได้ให้มันเห็นภาพ คุณไม่ต้องไปสนใจอะว่าคุณเป็นคนเลิกบุหรี่ได้ยังคุณพูดไปก่อนเลยสมมติตอนนี้คุณยังดูดบุหรี่อยู่ สมมตินะมีหรือมีนิสัยเสียอะไรก็ตามอย่าเป็นคนกินน้ำตาลเยอะเป็นคนกิน ของหวานเยอะเป็นคนกินแอลกอฮอล์เยอะอะไรก็ตาม ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนจริงๆ ให้พูดไปก่อนเลย คิดไปก่อนเลยคิดบ่อยก่อนเลยบอกว่า ฉัน เป็นคนไม่สูบบุหรี่ แล้วใครยื่นบุหรี่ให้พูดคำนั้นเลย ทั้งที่แบบว่ากำลังเลิกอยู่ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร แต่อย่าไปให้ไอเป็นคำว่าฉันเป็นคนสูบบุหรี่ แต่ฉันกำลังเลิกอยู่ เห็นข้อแตกต่างไหมครับ เห็นข้อแตกต่างป่ะ
เห็น
ข้อแตกต่างคือ เราก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ 100% น่ะไม่เป็นไรหรอกหลอกตัวเองพูดง่ายๆคนส่วนใหญ่จะใช้คำว่าหลอกตัวเอง เข้าใจป่ะแต่ถ้าคุณไม่หลอกตัวเองมันจะไม่สำเร็จ